แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านหัวข้อ topic วันนี้เกษียณแล้วมาส่งมาตรา สามสิบเก้า สิบแปด ปี ได้รับบำนาญ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ นี่คนนี้แชร์มาจากคลิปวิดีโอนี้ และนี่คือภาพสะท้อนชัดเจนที่สุดของตัวกับดักมาตรา สามสิบเก้า นะครับ การที่คุณอาจจะมีวินัยส่งมาตรา สามสิบสาม มานานเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่มีการส่งมาตรา สามสิบเก้า ในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้าย แล้วก็ส่งมาเกิน หกสิบ เดือนสุดท้ายเนี่ย นะครับ บำนาญคุณ ที่เคยคาดคะเนว่าจะได้หลัก สี่พัน ห้าพัน นะครับ อาจจะเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทนะครับ นี่คือ สิ่งที่ประสบการณ์ตรงจากผู้ประกันตนท่านหนึ่งนะครับ ที่เขาส่งเสียงสะท้อนมาว่าเขาได้บำนาญแค่เนี้ยนะครับ มันเป็นความรู้สึก ที่หลายคน ถ้าใครได้บำนาญ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท ก็คงรู้สึกกัน คือ ถ้ารู้แบบนี้ทำไม่ส่งต่อดีกว่านะครับ ถ้ารู้ว่ามันจะได้น้อยไม่ส่งต่อดีกว่า และที่มาของมาตรา สามสิบเก้า ที่ทำให้บำนาญมันน้อยเนี่ย คือมาตรา สามสิบเก้า นะครับ เขาเป็นผู้ประกัน เป็นภาคสมัครใจ ผู้ประกันตนภาคสมัครใจใช่ไหม คราวนี้เขาไม่มีตัวเลข อ้างอิงเหมือนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบสาม จะยึดฐานเงินสมทบ นะครับ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยจะสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทละ นะครับ แต่คราวนี้มาตรา สามสิบเก้า ไม่มีการอ้างอิง นะครับ ตัวเงินเดือนก็จะใช้หลักการอ้างอิงที่กำหนดขึ้นมาคือ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ ส่ง สี่ร้อยสามสิบสอง บาทนั่นเองนะครับ ส่ง เก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะนั้นเมื่อใช้ สี่พันแปด สี่พันแปดร้อย บาทเนี่ยเป็นฐานเงินสมทบ เวลาใครมาส่งมาตรา สามสิบเก้า ฐานเงินสมทบคุณจะอยู่ที่ประมาณนี้ถ้าเกิดส่งมาเกิน หกสิบ เดือน นะครับ นะหากตอน ห้าห้า คุณนะครับลาออกจากมาตรา สามสิบสาม แล้วคุณเลือกที่จะไม่ส่งมาตรา สามสิบเก้า หรือหยุดส่งไปเลย ประกันสังคมจะหยิบฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายตอนเราทำงานอยู่นะครับมาคำนวณ เพราะนั้นบำนาญอาจจะกระโดดไปถึง ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ก็เป็นไปได้นะครับ นะส่วนต่างการส่งมาตรา สามสิบเก้า ต่อทำให้เงินบำนาญหายไปเลยนะ หายไปถึง สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทเลยทีเดียว และนี่คือสิ่งที่เราต้องแลกมานะครับ ตลอด หลายสิบปีนะครับ แต่แน่นอนว่าการส่งมาตราสามสิบเก้ามันก็เป็นข้อดีสำหรับใครที่อยากได้สิทธิประโยชน์ต่อจากมาตราสามสิบสามเพราะไม่ใช่ทุกคน ที่จะส่งมาตราสามสิบเก้า เพียงเพราะไม่รู้ บางคนนะครับเขารู้ว่ามาตราสามสิบเก้าคืออะไรแล้วเขาอยากได้สิทธิประโยชน์การรักษาพยาบาลต่อเนื่อง อย่างเช่นนะครับโรงพยาบาลเดิมมีสิทธิ์ฟอกไต มีสิทธิ์ผ่าตัดหรือรักษาโรคร้ายแรงใช่ไหม แล้วเราอาจจะเขาอาจจะฟอกไตอยู่ เขาก็อยากจะใช้โรงพยาบาลเดิมที่มันใกล้บ้านอ่ะก็ต่อมาตราสามสิบเก้านะครับเพื่อใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลซึ่งเป็น เรื่องปกติที่ เขามองว่าไอ้ค่าใช้จ่ายด้านเนี้ยถ้าเกิด ไม่ต่อนะครับแล้วใช้บัตรทองเนี่ยมันต้องกลับไปใช้อีกโรงพยาบาลหนึ่งมันอาจจะไม่คุ้มค่าสำหรับเขานะครับไม่สะดวกสบายสำหรับเขาเพราะนั้นเขาเลือกจะต่อมาตราสามสิบเก้าอ่ะมันก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะครับหรือเงินสงเคราะห์ชีวิตอะไรแบบเนี้ยในกรณีที่ถ้าเสียชีวิตก็จะได้ตัวเงินสงเคราะห์ชีวิตนั้นไป นะแล้วคราวนี้ทางออกสำหรับคนที่ได้รับบำนาญ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบบาทแล้ว ทำยังไงที่ช่วยพยุงสถานะทางการเงินได้ก็ต้องบอกว่า เอ่อมันทำไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้นอกจากต้องรอ การเปลี่ยนแปลงของสูตรแคร์หรือสูตรใหม่เพราะสูตรแคร์สูตรใหม่เนี่ยมันมีผลย้อนหลัง นะครับกับคนที่ได้รับบำนาญไปแล้วปรับ สูตรใหม่ นะครับให้เหมาะสมยิ่งขึ้นก็ทำให้คุณได้รับบำนาญที่กลับมานั่นเองนะครับเพราะนั้นก็ลองดูนะว่าทาง อลองดูนะครับเป็นกำลังใจให้ หวังว่าสูตรแคร์จะมาไวๆ
ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับ หก หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย หนึ่ง นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ สาม นะ ทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ สาม เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับ ระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว อีกเรื่องสำคัญนะครับ ห้า สิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ หนึ่ง ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมคุณ ขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับ ให้กรอกแบบฟอร์ม online banking ในในลิงก์ที่ส่งมาให้ ซึ่งเป็นลิงก์แปลกปลอมนะครับ สี่ นะครับ ขอให้ลองทดสอบนะครับ ธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official App นะครับของธนาคารระมัดระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับ มาในรูปแบบต่างๆ หากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้ระมัดระวังด้วยนะครับ